รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Fraser Island เป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์มาก ทั้งพันธุ์พืชและสัตว์ท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอย่างหมาป่าดิงโก้ แต่ความสมบูรณ์ของเกาะแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนพื้นผิวที่เป็นแผ่นดิน แต่เกิดขึ้นบนซากหินภูเขาไฟ ปะการัง และตะกอนต่างๆที่ทับถมมานานนับล้านปี ระบบนิเวศบนเกาะแห่งนี้จึงมีความแปลกและแตกต่าง มีเอกลักษณ์ เรื่องเล่าข้ามโลกสองตอนต่อจากนี้ เสนอเกาะเฟรเซอร์ประเทศออสเตรเลียครับ
สวัสดีครับ ออสเตรเลียเป็นประเทศและทวีป ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก มีพื้นที่ราว แปด ล้านตารางกิโลเมตร และภูมิประเทศในภาคต่างๆ ก็แตกต่างกันมาก จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีทวีปใดเหมือนครับ ทวีปแห่งนี้มีทั้งเขตทะเลทราย ป่าดิบ ป่าฝน ทุ่งหญ้า และเขตเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่ และมีสัตว์ป่าชนิดต่างๆ ที่พบได้เฉพาะในทวีปแห่งนี้เท่านั้น ดังนั้นออสเตรเลียจึงเป็นสถานที่ที่ช่างภาพแนวธรรมชาติและสัตว์ป่าเดินทางเข้ามาถ่ายภาพอยู่ตลอดเวลา ผมและทีมงานได้เดินทางไปถ่ายทำรายการในรัฐควีนสแลนด์ ประเทศออสเตรเลีย และได้มีโอกาสไปเยือนเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเกาะที่มีความพิเศษมากครับ เพราะว่าไม่มีชั้นดิน เป็นเกาะที่เกิดจากทรายล้วนๆ แต่ว่าทั้งพันธุ์พืชและสัตว์ป่า ก็ได้อยู่ร่วมกันมาเป็นเวลายาวนานได้ใหญ่อย่างน่าทึ่ง นี่คือเกาะเฟรเซอร์ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ผมและทีมงานใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมง นั่งรถจากเมืองฮาวีเบย์มุ่งหน้าสู่ท่าเทียบเรือ เพราะการเดินทางไปเกาะเฟรเซอร์ ต้องนั่งเรือเฟอร์รี่เท่านั้น คณะของผมได้มาถึงเมืองฮาวีเบย์ซึ่งอยู่ริมทะเล เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเฟอร์รี่ลำนี้นะครับ ข้ามไปที่เกาะเฟรเซอร์ เกาะเฟรเซอร์ คือมรดกโลกแห่งหนึ่งที่เราจะไปถ่ายทำรายการ เขาบอกใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ที่จะข้ามไปที่เกาะ ก็เดี๋ยวไปกับเราครับ เมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้ขึ้นเรือ ซึ่งเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ลำนี้ สามารถบรรทุกรถได้นับสิบคัน เนื่องจากเกาะเฟรเซอร์เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมมาก นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียที่พบบนเรือ ส่วนใหญ่จะข้ามไปเที่ยวบนเกาะเฟรเซอร์แบบวันเดียว ไม่ค้างคืน ซึ่งระบบจัดการการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพช่วยให้เกิดความสะดวกสบาย
You often see dolphins, belugas, dugongs, and occasionally humpback whales here in season. Let your fellow passengers located either side of the wheelhouse and on the vehicle deck, the man to stow under the seats and land Some Asian area in southwest
นักท่องเที่ยวสามารถขับรถมาจากบ้าน และนำข้ามขึ้นฝั่งไปขึ้นบนเกาะ ขับไปเที่ยวตามจุดต่างๆ และกลับมาข้ามฝั่งในช่วงเย็น ซึ่งจะมีเรือเฟอร์รี่รับส่งหลายครั้งในหนึ่งวัน ส่วนกลุ่มที่ค้างคืนก็มีรีสอร์ทให้บริการ ซึ่งผมและทีมงานจะใช้เวลาอยู่ที่เกาะแห่งนี้ สี่วัน
Stand a bit further back up the land driveway.
ราว สี่สิบ นาที เรือเฟอร์รี่ก็เดินทางมาถึงเกาะเฟรเซอร์ โดยเจ้าหน้าที่จะให้ขับรถออกไปก่อน จากนั้นจึงถึงคิวของคนเดินเท้า โดยมีเจ้าหน้าที่ของ รีสอร์ทมารอรับ
Okay, folks, shore via the green path, please make sure.
Yeah. Come up. So yeah. What what you do? What you do is uh, they Central Station, which is uh, and it's a beauty spot. But um, yeah, through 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 the
ทุกครั้งเวลาเดินทาง ถ้าไปถึงในช่วงกลางวัน ผมและทีมงานก็จะรีบนำกล้องออกมาถ่ายภาพสถานที่ต่างๆ เพื่อให้มีเวลาในการทำงานให้ได้มากที่สุด ถึงแม้บางครั้งไปถึงที่พักแล้วก็พบว่าแสนจะสบายครับ อยากจะนอนงีบสักหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ทำไม่ได้ เราก็จำเป็นต้องเอ่อออกไปทำงาน ใครที่คิดว่าไปเที่ยวแบบนี้น่าจะสนุกนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ ผมและทีมงานออกมาเดินเก็บภาพรอบๆรีสอร์ทตั้งแต่บ่ายวันแรกที่มาถึง พบว่าที่นี่สร้างขึ้นให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมดั้งเดิม สระน้ำต่างๆที่เราเห็นทุกจุดในรีสอร์ทคือทะเลสาบขนาดเล็ก ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติทำให้ระบบนิเวศคงสภาพไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก สัตว์ต่างๆโดยเฉพาะนกยังคงวนเวียนมาอาศัยอยู่รอบๆเหมือนเดิม Kingfisher Bay Resort เป็นที่พักซึ่งได้รับการอนุญาตให้สร้างขึ้นในพื้นที่มรดกโลก เพราะออกแบบตามแนวคิดหลัก คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และใช้เป็นศูนย์ข้อมูลทางธรรมชาติของเกาะแห่งนี้ โดยมีเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความรู้เรื่องธรรมชาติวิทยาเป็นอย่างดี คอยให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่นักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมมาถึง Fraser Island ซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของประเทศออสเตรเลีย Fraser Island นี่อยู่ในมหาสมุทรนะ นั่งจากฝั่งเนี่ยเรานั่งเรือเฟอร์รี่มาประมาณ สี่สิบ นาที จุดเด่นของเกาะเฟรเซอร์ที่ได้เป็นมรดกโลก เพราะว่าที่นี่เกิดจากทราย เป็นเกิดจากสันทราย เป็นเกาะทราย เกิดจากทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก เสร็จแล้วพวกต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็มาขึ้นได้ เพราะว่าเวลามันผ่านไปเป็นล้านปี เพราะนี่จุดเด่นของที่นี่ แล้วนอกจากนั้นบนเกาะนี้นะครับ ก็มีเหมือนพื้นที่ชุ่มน้ำนะ มีป่าฝน แล้วก็เต็มไปด้วยนก ผมยืนอยู่เป็นแอ่งน้ำหรือเป็นทะเลสาบเล็กๆนะกลางเกาะ เราเดินอยู่รอบเนี่ยนะ จะเห็นนกหลายชนิด ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นกระสาหน้าขาวเป็นต้นนะ แล้วมีนกประเภทกินน้ำผึ้ง แล้วไกลไปนู่นนะครับ เป็นโรงแรมนะ เข้ามาสร้าง ซึ่งทางองค์กรมรดกโลกเนี่ยยินยอมให้สร้าง เพราะว่าต้องการให้นักท่องเที่ยวหรือผู้นิยมธรรมชาติมาเที่ยวมาพักที่นี่ เมื่อมาถึงที่นี่เนี่ยก็ต้องมีที่พัก แต่เขาสร้างกลมกลืนไปกับธรรมชาติมาก แล้วมาทางด้านนี้ของผมเนี่ยคือที่พัก ท่านจะเห็นว่าทั้งหลังคาต่างๆเนี่ยมองไกลๆบางทีอาจจะไม่สังเกตว่าเป็นบ้านพักเป็นที่พัก แต่เขาก็จัดด้วยความสะดวกสบายนะ ทุกอย่างนี่กลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อมหมด เพราะว่าอันนี้เป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่งของมรดกโลก ซึ่งองค์กรมรดกโลกในของยูเนสโกเนี่ยเขาจะควบคุมอย่างเคร่งครัดในเรื่องการดูแลการรักษาเรื่องการบริหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ จุดเด่นอีก สิ่งหนึ่งของเกาะเฟรเซอร์ก็คือหมาป่าที่นี่ หรือเรียกว่าดิงโก้ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราจะออกนั่งรถไปตามหาหมาป่า ซึ่งความจริงบนแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลียเนี่ยก็มีหมาป่ามีดิงโก้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าหมาป่าพวกนั้นน่ะได้มีการผสมพันธุ์กับหมาบ้าน หมาชาวบ้าน ก็เพราะฉะนั้นสายเลือดเนี่ยมันไม่แท้ แต่สายเลือดของดิงโก้บนเกาะเฟรเซอร์ ถือว่าเป็นสายเลือดแท้ถึงเป็นจุดเด่นของหมาป่าบนเกาะนี้ ซึ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยหวังว่าเราเนี่ยจะได้พบบ้างบางตัวก็ดีครับบ่ายวันแรกนี้ ผมและทีมงานเดินเก็บภาพบริเวณรอบๆได้จำนวนหนึ่ง ก่อนจะเดินออกสู่ชายหาดของเกาะเฟรเซอร์ รอเก็บบรรยากาศในช่วงเย็น ซึ่งมีนักท่องเที่ยวออกมาพักผ่อน ดูพระอาทิตย์ตกดิน ในช่วงเวลาแสงโพล้เพล้ ไม่เหมาะกับการเดินสำรวจจุดต่างๆแล้ว จึงเป็นช่วงเวลาที่ทีมงานได้พักผ่อนร่างกาย หลังจากเดินทางตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งวันนี้มีทั้งการขึ้นเครื่องบิน นั่งรถ และลงเรือมาขึ้นเกาะ ก่อนจะเข้าสู่การทำงานจริงบนเกาะเฟรเซอร์ในวันพรุ่งนี้เช้าวันที่สองที่เกาะเฟรเซอร์ วันนี้เริ่มงานด้วยการนั่งรถไปตามเส้นทางแสนวิบาก ผ่านป่าแบบต่างๆของเกาะ ซึ่งไกด์อธิบายว่าที่นี่ไม่มีนโยบายสร้างเส้นทางเรียบๆ เพราะการก่อสร้างจะทำลายสภาพแวดล้อมในระยะยาว รวมถึงจำนวนรถที่เข้ามาใช้เส้นทางจะมากขึ้น เกินกว่าจะควบคุมได้ในอนาคต บนเกาะเฟรเซอร์ มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากมายให้ได้เรียนรู้ จุดแรกนี้ ให้มาดูบริเวณที่เรียกว่า sand blow หรือทรายรุก คือการเกิดของเนินทรายจำนวนมหาศาลที่อยู่กลางป่า
Uh, this time yesterday I saw a mink on India.
ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมมาอยู่จุดหนึ่งที่เขาเรียกว่า sand blow ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาติที่น่าสนใจ เพราะว่า ที่นี่ลมแรงนะ ลมเนี่ยมันจะหาช่องที่จะพัดเข้ามา ผ่านเข้ามาบนเกาะ ก็มาเจอช่องนี้ ก็เลยพัดเอา sand เอาทรายเนี่ยครับ จากทะเลเนี่ย รุกเข้ามาบนบก ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยที่เห็นยอด ต้นไม้เนี่ยซึ่งเคยเป็นป่าตรงนี้ แต่ว่าลมเนี่ยพัดเอาทรายเนี่ยเข้ามา คลุมป่าทั้งหมดเลย ที่เห็น ที่เห็นยอดไม้เนี่ยโผล่ขึ้นมาจากทราย เขาถึงเรียกว่า sand blow ซึ่งทางไกด์บอกผมว่าบนเกาะเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สี่สิบหก แห่ง ซึ่งเป็นลักษณะ เช่นนี้ นี่คือลักษณะพิเศษอันหนึ่งของเกาะเฟรเซอร์ มีลักษณะพิเศษอีกสิ่งหนึ่งของเกาะเฟรเซอร์คือใต้เกาะเนี่ยครับเขาบอกมีทะเลสาบใต้ดิน ซึ่งใหญ่มากเลย นะเป็นแหล่งน้ำจืดอันมหาศาลอยู่ใต้ดิน ถ้าเราแล่นรถไปตามชายหาดเนี่ยเราจะเห็นน้ำเนี่ยไหลออกมาจากเกาะ นะฮะลงสู่ ทะเล นี่ก็คือ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Fraser Island จุดเด่นของเกาะเฟรเซอร์คือชายหาดแห่งนี้ วัดความยาวได้ถึง เจ็ดสิบห้า ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตลอดแนวความยาวที่ขนานไปกับทะเล คือหาดทรายขาวสะอาด เป็นที่อยู่ของนกน้ำหลายชนิด และเป็นเส้นทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ชอบขับรถริมทะเล แต่มีวิถีชีวิตของสัตว์ขนาดเล็กคือหอยลาย ซึ่งฝังตัวอยู่ในพื้นทราย และเราได้เห็นทักษะของการเป็นนักธรรมชาติวิทยาที่เชี่ยวชาญพื้นที่ด้วยการใช้หูฟังความเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ
How do you know?
แรกๆก็สงสัยว่าไกด์ของเราทำอะไร
Really?
จนกระทั่งเขาบอก ให้ทีมงานขุดทรายลงไปตรงจุดที่บอก และได้พบหอยลายฝังตัวอยู่ในนั้นจริงๆ จากนั้น ก็พาเรามาดูสัญชาตญาณระวังภัยของสัตว์ขนาดเล็ก ซึ่งพวกมันใช้วิธีหนีเพื่อเอาตัวรอด ดูจากภาพนี้ครับ ไกด์ของเราเอาหอยลายมาวางไว้บนหาด ตรงที่น้ำทะเลจะซัดขึ้นมาถึง เมื่อโดนน้ำสักพัก หอยลายจะเริ่มหาที่หลบภัยด้วยการขุด และหนีลงไปอยู่ใต้ผืนทราย ไฮไลท์ของการขับรถไปตามชายหาดที่มีความยาว เจ็ดสิบห้า ไมล์แห่งนี้ คือการตามหาหมาป่าดิงโก้ หรือออสเตรเลียนดิงโก้ แหล่งอาศัยของมันกระจายอยู่ตามป่าละเมาะริมชายหาด ต้องอาศัยการจดจำและการสังเกต แต่ถ้าโชคดีเราอาจพบพวกมันเดินอยู่ริมทะเล ไม่นานโชคก็เข้าข้าง เมื่อพบหมาป่าดิงโก้ตัวหนึ่งวิ่งเหาะมาแต่ไกล รูปร่างลักษณะของหมาป่าสายพันธุ์นี้ น่าจะมีความโดดเด่นน้อยที่สุดในบรรดาสัตว์ป่าที่ช่างภาพทั่วโลกนิยมตามหาตัวเพื่อบันทึกเก็บไว้ เพราะดูหน้าตาของมันแล้วไม่ได้มีลักษณะที่โดดเด่นกว่าหมาบ้านที่เลี้ยงกันทั่วไป โดยเฉพาะหมาพันธุ์ไทยขนเกรียน
Not happy we are stopping. We will meet up with another one.
แต่สิ่งที่โดดเด่นของหมาป่าดิงโก้คือประวัติของพวกมัน ซึ่งส่งผลต่อการขยายเผ่าพันธุ์ และการอยู่อาศัยมาจนถึงทุกวันนี้ หมาป่าดิงโก้อาศัยอยู่ทั่วทวีปออสเตรเลีย แต่เมื่อพบว่าส่วนใหญ่ผสมพันธุ์กับหมาที่เป็นสัตว์เลี้ยง ดิงโก้ที่อาศัยอยู่บนเกาะเฟรเซอร์ จึงกลายเป็นสายพันธุ์แท้กลุ่มสุดท้าย
That's
ผมและทีมงานตามดิงโก้ตัวนี้มาจนพบพวกมันอีกสองตัว ซึ่งหากินวนเวียนอยู่แถวรถบ้านคันหนึ่ง หลังจากเฝ้ารอเกือบชั่วโมง จนมั่นใจว่าพวกหมาป่าคงไม่ออกมาที่ชายหาดอีก จึงได้ขึ้นรถเพื่อไปสำรวจเกาะเฟรเซอร์ในจุดอื่นกันต่อ ตลอดเวลา สาม วันบนเกาะเฟรเซอร์ ซึ่งทำให้การสำรวจครั้งนี้พิเศษ และมีความแตกต่างจากแหล่งธรรมชาติอื่นๆ นอกจากชายหาดยาวๆ และหมาป่าดิงโก้แล้ว เกาะเฟรเซอร์ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากครับ ติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ